รู้ไหมครับ บางครั้งแค่ความคิดเดียวก็เปลี่ยนทั้งชีวิตเราได้ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงวันที่คุณเคยรู้สึกว่าทุกอย่างมันพังไปหมด วันที่คุณตื่นเช้ามาแล้วไม่อยากลุกจากเตียง วันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวังเลย คุณเคยมีวันแบบนั้นไหมครับ ผมก็เคย และผมจำได้ดีว่ามันเหมือนตกอยู่ในความมืดที่ไม่มีทางออก แต่วันหนึ่ง ผมได้เจอกับคุณลุงคนหนึ่งที่ยิ้มให้ผม ทั้งๆที่เขาเพิ่งเสียธุรกิจไปหมดตัว ผมถามเขาว่า ลุงไม่เศร้าหรือครับ เขาตอบแค่ว่า เศร้าสิ แต่ยิ่งคิดลบ มันยิ่งทำให้เราเดินต่อไม่ได้ ลุงเลยเลือกคิดบวก เพราะมันทำให้ลุงยังยิ้มได้ และหาทางแก้ปัญหาได้ คำนั้นเหมือนปลุกผมให้ตื่น ผมเริ่มบอกตัวเองในทุกเช้าว่า มันอาจจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุด แต่มันเป็นวันที่ฉันยังมีโอกาสแก้ไข แค่คิดแบบนี้ ใจเราจะเริ่มมองเห็นความหวังในสิ่งเล็กๆ เราจะเริ่มเห็นว่าการล้มเหลวมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนความคิดดูครับ แทนที่จะถามว่าทำไมมันต้องเกิดกับฉัน ให้ถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง เพราะทุกเหตุการณ์แย่ๆ สอนอะไรบางอย่างเสมอ และถ้าคุณเลือกที่จะคิดบวก คุณจะมีกำลังใจพอที่จะก้าวข้ามมันไปได้ จำไว้นะครับ พลังของความคิดอยู่ในมือคุณเอง ความคิดบวกไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่มันคือเครื่องมือที่จะพาคุณผ่านพายุของชีวิต ไปจนถึงวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งอีกครั้ง คุณจะเลือกคิดบวกวันนี้ เพื่อให้ตัวเองแข็งแรงกว่าเมื่อวานได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณทำได้